สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง neejames พากันมาปิกนิก มาเล่นหม่องเก่าแต่ว่าเปลี่ยนหม่องมาแถวแถวหม่องเก่าแต่ว่าเปลี่ยนหม่อง อัน ทะเลโอ้บ่แม่นทะเล ลำธารคือเก่าจ้ะพี่น้องลำธาร ลำธารคือเก่า มาเลาะมาเล่นน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ แม่นางเจียมไม่ได้ใส่เกิบ <laughs> ผุนคนหน่อยอยู่ผุนถอดเสื้อเล่นอยู่ผุน <laughs>
Crazy boy.
แดดดีดี แดดดีคือเก่าพี่น้อง แดดดีขนาด แดดแบบแบบว่าแดดเผาเลย มื้อนี้เอาบาร์บีคิวมาเฮ็ดกินนำย่างกินนำพี่น้อง แต่ว่าต้นนี่ เฮามาเลยมานั่งอยู่ห่มนี่ ทำเล มื้อนี้มานั่งเล่นมานั่งปิกนิก เบิ่งทำเลพี่น้อง โอ้ย ขาข่อย ข่อยบ่อันนี้
I'm gonna do that in five minutes.
ข่อยบ่ได้ใส่เกิบ
All day.
ยางเจ็บหลายเอาเอาเอาแต่อัน training shoe มาแหม่บ่ได้เอาเกิบมา
Oh, that's my
เมื่อวานนี่เอาเกิบมา มาพร้อมกำลังจุดไฟ มื้อนี้เลยบ่ได้เอามา
No.
ลืมแหมเตรียมของบ่ครบ
No. No, it's me.
คนหน่อยไป ฮ้อนแล้วมันว่าไปเขาห่ม บ่มีไผเลยเด้พี่น้อง มีแต่เฮา มีแต่ครอบครัวเฮา เบิ่งดีละเงียบดีแฮงธรรมชาติดีขนาด ไผๆก็อิจฉา คลิปก่อนมันว่าอิจฉาแท้เจ้าเขื่อน พากันไปปิกนิกอันทำเลดีแท้ว่าซั่น แม่นแล้วก็เจ้าฮู้จักหาหม่อง บ่ติดโรคติดภัยบ่ติดโควิดนำเขาดอกแถวนี้ บ่มีไผมาแม่พี่น้อง น้อยคนย่างมาแถวนี้ น้อยคนมาอีหลี มีแต่เฮา ฮู้จักหม่องมัน เพราะมันมันมีแต่ป่าไม้มันมีแต่แหล่งลำธารแหล่งน้ำ แหล่งลำธารแหล่งน้ำป่าไม้ เขียวชอุ่มพุ่มไสว นอกจากมีคนเอาหมามาย่างเท่านั้นแต่ว่าน้อยนักน้อยนาสิเห็น เห็น อันนี้ใส่ครีมของเจ้าของ ขา แดดเริ่มเผาแล้ว
We're gonna have a sword, but he have knife and fork.
อันนี้เริ่มใหม่แล้ว จากน้อยเอาของมาปิ้งมาย่างกินกัน
I knew you were there.
โอ้โอ้เจ็บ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 
Where's your fork?
I forget fork. uh
No, but did you take uh,
I take knife and uh,
raw chicken?
ฮะ
That's just for heating up, but I don't think you'll be able to cook a whole lot. Maybe, I don't know.
Try.
Up.
พี่น้องเขาเริ่มย่างแล้วบัดนี้ลืมมีดลืมไม้เอาไม้ตัว นี้นี่แทน
One eye, two eye,
เอาทั้งหมูทั้งบาร์บีคิวทั้งอันหมูทั้งเนื้อมา
three eyes.
หมูสามชั้น
Your eyes are okay.
ผัก อยู่พูนผักกะละมังเฮา
But we can make bamboo.
เต็มกะละมัง
Thing.
เฮาค่อยๆย่างเอา
Daddy. Dad.
Mm.
We can put them there. On the bamboo stuff.
ค่อยๆย่างเอาเดี๋ยวก็ได้กิน
Jesus Christ, boy. Leave things alone.
ข่อยบ่มีมือแม่พี่น้อง ไปถือกล่อง เอาสิปิ้น มันสิไหม้หมด
There. You put them in there, there's no wind for it to dry. Lie them in the sun, it dries very quickly.
Okay. I didn't know that.
Now you know, you need the wind. Yes, it's a good idea hanging them up, but it needs to blow.
เตรียมของมาบ่ครบได้ไหมตัวธรรมชาติตัวซอยเหลือ
Him.
เป็นย่างบาร์บีคิวเห็นไหม ธรรมศาสตร์ซอยเหลือเอา เดี๋ยวเขาจับปิ่นก่อน
You're in the big thing. I'm coming with you. Mom, I found a spider.
I found the spider. ไก่ได้กินแล้วพี่น้อง
No, the spider found you.
ไก่สุกแล้ว
How do you take a muscle?
เขาถือมาหลายโพดแผ่นอันนี้เขาถือมาสองอันนึง เตาเฮาแม่กับข้าวเขาเอามาหลายโพดพุ่น เต็มถุงอยู่ใน ถุงหัน
Sorry, spider, we didn't mean to take you down.
ก็เฮ็ดลำบากอยู่แต่ว่าก็ประจนภัยเนาะ
The other way, okay?
ไก่ไก่สิสุกแล้วล่ะไก่
Right, run away easy.
เนื้อ ไก่สุกแล้วเนื้อหมูสามชั้น
Round, round, like, like a
Round and round and round and round.
starting to burn smell.
Smell good, nearly ready to eat.
No, that's, no, perfect. That's what barbecue smell like, dude.
เบิ่งธรรมชาติอยู่น้ำธรรมชาติแหล่งธรรมชาติ สวยงาม เฮากินแล้วเฮาต้องเก็บได้พี่น้องเฮ็ดเอาหยังมาสกปรกบ่ได้เฮาต้องเก็บเอาเมื่อบ้านเอาไปถิ่มขยะให้หมด เฮาถิ่มบ่ได้อยู่เมืองนี่ เขาบ่คือเมืองไทยเมืองไทยอันมันมีกฎระเบียบ
I get it.
อยู่เมืองนี้กฎระเบียบเขาเจ้าหลายถิ่ม เฮาถิ่มอันนี้บ่ได้เฮาขยะเอาหยังมาเฮาต้องเก็บไปให้หมด พี่น้อง
But
มันบ่คือกัน
do that, then don't take the socks off.
เก็บขยะไปนำให้หมด
You mean I have, I have no socks on?
That's all right.
โอ้แซ่บพี่น้อง อันนั้นบ่ สุกแล้วใส่มาขึ้น
Gone out, look. <clears throat> Don't put any more in there.
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
You put it out now.
อืม don't put in anymore now. Yeah, don't put anymore.
You see it, you need to give it a
Not not yet, not yet.
You need to give it a shake, it says in the, because if you see it dying down.
อันนี้มันบ่สุกแล้วมาย่างไหมสองอันแรกอันสุกอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่ฝีมือฝีมือ
Don't get that pants wet, James.
Okay.
Because you've already got this one's wet.
I'm following the sun where it's going. Where the sun's going.
ซอสซิดมันสุกง่ายเอาย่างหมดไปถุงหนึ่งแล้วเนี่ยถุงที่สองเขาเอามาหลายโพดมันนี่เตาเขามีแค่อันเดียวสองอัน เตาเขาบ่พอ ไฟเขาบ่พอไหมพี่น้อง
Oi, not too far in there, please.
จับเอามือหอนบ่อีหลาบาดในมึงลืมหอดไม่ขีบ เตรียมยังบ่พร้อมจากเถื่อเตรียมบ่พร้อม เตรียมบ่พร้อม เลยได้กินซ้ำนี่แต่ก็อิ่มอยู่ดอกหวะเห็ดแซนด์วิชมานำเบอร์เกอร์เอามาใส่น้ำเบอร์เกอร์บ่ได้เอามาเห็ดดอกยางตะไคร้นั่นแหละกิน
Oi! Back now! Now!
นั่น
Get back!
ถึกหายแล้วคนหน่อย ลงเล่นน้ำรอบสามแล้วเนี่ย
Too deep, too hard. Back.
Back now, baby. ถึกให้ถึกให้เอาเอาซอสซิดออกก่อน บัดนี้
The current will take you away, boy.
เตาที่สองที่สามบ่พอกินให้คนน้อยกิน เบิกคนน้อยกิน พุ่นแซ่บหลาย
Sep.
แซ่บหลาย
So good.
แซ่บหลาย เอากับเขาวมาหลายอยู่พุ่นคันบาร์บีคิวบ่เป็นก็กินแตะนันแทน แต่พาดบาร์บีคิวเฮาเป็นนะฝีมือบ่ฝีมือเฮาเป็นก็เลยได้กินทั้งทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเตรียมมาได้กินหมดแซ่บนัวแซ่บนัว ได้กินหมดทุกอย่างพี่น้องมื้อนี้ ทั้งแซนด์วอกแซนด์วิชเตรียมมาเพื่อบาร์บีคิวบ่เป็นผัดเป็นแหม ฝีมือขนาดอู้แดดฮ้อนบ่เคยอยู่เมืองสกอตแลนด์ฮ้อนปานนี้พี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ก็เมื่อวานฮ้อนจนแบบได้เซ็ดเหงื่อเจ้าของแหมปกติบ่เคยมีมาอยู่มาสิบกว่าปี บ่เคยมีเหงื่อออก มีเมื่อวานกับมื้อนี้มื้อแรกที่มีเหงื่อออกพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าว กับข้าวกับน้ำเขาเต็มเนี่ยนี่ก็ถุงห่อแซนด์วิช อันนี้กินหมดไปสามอันแล้ว
Huh? Really good.
Very good เพิ่นว่า โอ้ แดดฮ้อนแห้งก็เลยมานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ใต้ฮ่มพี่น้องโอ้ยสุดยอด มาเด้อมาเด้อกินข้าว แซ่บ หลายแซ่บหลาย
But it's super good.
Super good เพิ่นว่า
Hmm.
แซ่บหลาย ผักเอามาเบิ่งนะเหลือเลย กิน หมดละ
Here, you want some?
You want some กินบ่ เรามาเด้อค่ะกินข้าว เด้อ
But it's really, really super good.
อันนี้ต้องเอามีดมาปาด
Is it super good?
อืม เอามีดมาปาด
Yeah, I can feel it in my mouth, Dad.
อื ม
In my heart.
สับห้างพี่น้องสับสับ สับ
I can feel it in my heart.
It tastes good though.
Yeah, I can feel it in my heart.
ได้ข้าวเหนียวมานำเนาะ มื้อนี้บ่ได้เอาข้าวเหนียวมานำ มาเด้อค่ะกินข้าวนำกันเด้อเด้อเดี๋ยวสิไปเอากล่องใหญ่ถุงใหญ่นั่นมากินก่อน ลุกก่อน
Not on the sun bit.
Nice breeze there, man.
สับแห้ง โอ้ยพี่น้องกินอิ่มแล้วสิมากระโดดโลดเต้นออกกำลังกายแล้วบัดนี้ เหลืออยู่สองชิ้นสุดท้าย ไฟก็หมดพอดี น้องเจมเพิ่นเบลเทนเฮ็ดเล่นแต่เพิ่น ก็พอเพิ่นพาเฮ็ด พากันเล่นโอ้ยนอนนี่ยังนอนบัดนี้พี่น้องมาเอาเนี่ยนอนนอนนี่ยังนี่เนี่ย จากต้นไม้คือตกใส่ อันนมข่อยตกใส่อันนี้ข่อย หัวข่อยแม่พี่น้อง มันเป็นพากันเฮ็ดคือจัง fire นะเบลเทน fire camping ประเทศดิงซื้อบ่ได้จุดไฟอีหลีดอก ประเทศตัวเนี้ยไฟอีหลีเดี๋ยวเขาก็เก็บกวดเอาเมื่อบ้านเห็นบ่พี่น้องบ่มีไผเด้ ฮู้ลมดี ดีลมดีขนาดเลยเบิ่งแม่น้องเจมบ่เคยเหงื่อแตกอ่ะ เหงื่อแตก กินอิ่มแล้วสิได้อันนี้ละ นอนอาบแดดละบาดนี่ วู้โอ้ย มีเด็กน้อยสองคนมาแต่ทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ ปกติสิบ่ค่อยมีคนมาทางนี้ อันเฮามาอยู่นี่ก็สองสามชั่วโมงแล้ว
Never gonna work.
you you take your car เบิ่งอัน sunburn เพิ่นอันทา sun cream ให้เพิ่นแล้วก็ทาครีมเจ้าของกับพานั่น ครีมของเจ้าของกับทาปะนั่นพุ่นนะ เอามาทาปะนั่นเพิ่นยังอันเอาครีมเอ่อ ทาให้เพิ่นหลายเด้
Boomerang.
เด็กหน่อยมาใส่วะ ปกติสิบ่ค่อยมีจะมีเด็กหน่อยต้องมีผู้ใหญ่ย่างนำก้น สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะจะเด้อสนะ เดี๋ยวพบพ้อกันไหมบาทนี้ เบิ่งเพิ่นเอาผ้ามาเซ็ตตัวแล้วเอามาวางสีบักหำน้อย โอ้ของกินเฮายังเหลือบักหลายนึงมึงนะ <laughs> เดี๋ยวสิปาดเอ่อบักม่วงกินดีกว่า มันพากันเฮ็ดแล้วบาทนี่ บาร์บีคิวเฮาเนี่ยเฮาไปเบิ่งสองชิ้นสุดท้ายแล้ว อ่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อสำนะสำนี่ละก่อน เดี๋ยวจะถ่ายไม้หมองไม้ผ้าเบิงสกอตแลนด์ไหม ธรรมชาติดีสวยงาม สวัสดีจ้า
That way. That way.